ยายมียาย มียายอ่ะ ไฟไหม้ ไฟไหม้ บ้านตรงข้ามร้าน ไฟเราก็ดับ ไฟร้านเราก็ดับ
ร้านเลยเลย ร้าน เลยร้านข้ามมานิดนึงอ่ะ
โอ้ ยายมียาย มียายอ่ะ ป๋ามาป๋า
เอาไปไว้ในบ้านพี่ก่อนไหม
เอาเอา
เอาไปข้างในก่อนไหม
เปิดร้านตัดผมก่อน
มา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 
เปิดเปิดเปิด
มาเร็ว
ป๋าเราจะอุ้มมาไว้
เอ๊ะเปิดเปิด เปิดประตูแล้วให้ยายเข้าไปก่อน อยู่กับยายก่อนนะเด็กๆอ่ะอยู่เป็นเพื่อนยายก่อน โอ้
ไม่คิดว่าอาม่าแกอยู่นี่นะ
เออ แล้วเขา
คิดว่าแกอยู่บ้านนู่นนะ
ใคร ใครอยู่กับใครอยู่กับเขามั่งอ่ะ อยู่นะอยู่บ้านเราอยู่บ้านเรา อยู่บ้านเราอยู่บ้านเรา
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ